อันใหญ่เดียวไหมไม่เอาอันใหญ่มันไม่เบียดกัน
โอ้เล็กใหญ่เหมือนกันแหละ
เออ
จับตาเปล่า
เครื่องสำอางเก็บมาหมดไหมอ่ะ
เกลียดเกลียดกลัวจริงนะน่าจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่เอาไม่คิดไม่คิด ไม่มีอะไรลง
ไม่เป็นไร
บอกเจน เจอผีในห้องน้ำ
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ใส่
เจอผีในห้องน้ำ
ใส่บาตร
ดูน้องร้องไห้แล้วไม่ดูดูดูมันดินี่ร้องไห้แล้วนะ
ลมลมมันเล็กไปไหมน่ะ
พี่เก๋ล้มใหญ่
บอกแล้วร่มใหญ่เขาไม่เอาอะไม่ยอม
อะไรไม่มี อะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ที่เสียงกรี๊ดไง
ก็ไม่ไม่ได้สนใจหรอก
ไม้เมื่อกี้
ประตูห้องน้ำ
ประตูทำไมนะ
ปิด
ถามถามเนท
เหมือนมีคนเหมือนมีเข้าไป
ใครอ่ะ
มากไปไหนอ่ะ มีอะไรหรอก ประตูมันหนัก
อุ้ยจะร้องไห้แล้ว
ลองไปปิดใหม่ดิห้องไหนเดี๋ยวไปปิดให้
นั่น
ไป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 ก่อนขับรถกลับดีๆนะ
ไปถอยทำไมวะ
ฝนมันตกไงฝนมันตกไง
ใช่แล้ว กลับกลับได้ไหมอ่ะ